เฮ้ สวัสดีค่ะ พอดีว่ามีนัด meeting กับเพื่อนๆนะคะ แก๊งรูมเมท ตอนนี้เพื่อนๆมาถึงแล้วนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งมาถึง เราเป็นคนที่สายที่สุดเลย วันนี้จะถ่ายอะไรบ้างเราติดตามดู ขอโทษด้วยค่ะ
ไหนมึงบอกสิบเอ็ดโมงถึง
เที่ยง นี่ค่ะสิบเอ็ดค่ะ ไม่แก่หรอก ห้องเราอยู่ไหนนะ ห้องเราอยู่ไหนนะ อยู่ไหน
สมัยนี้น่าจะมีแอร์หมดแล้วปะ
กูว่าไม่
พัดลมเหมือนเดิม
กูว่าไม่
พัดลมเหมือนเดิม
ตอนนี้เรากำลังจะไปนั่งรถแทรมกันนะฮะ รถแทรมแทรมแทรม นั่งวนรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาแล้วเราก็จะไปปั่นจักรยานกันค่ะ สถานีรถแทรม
ถึงสีแดง แดงรอบมอ
เออสายแดงปะ กี่โมงเอ่ย โมงเที่ยงห้าสิบ สีแดงเที่ยงห้าสิบ
ต่อไปสายสีแดง
ไป ไปนั่งรถแทรมกันค่ะ อันนี้สายนี้ไปไหนอะ
ไปรอบมอ
รอบมอ
ถามกู เนี่ยนะ
จำจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน มาแล้วเราก็จะไปปั่นจักรยานกันค่ะ
ทำไม
อ่ะทุกคนมีหมวกหมดเลยอะ ไป ร้านกาแฟ How to ข้าม เหนื่อยเอาจริงๆตอนนั่งแทมแบบกูเหนื่อยนะ อะดิอะดิ โอ้
อุ้ยเหี้ยตัวใหญ่มาก
เอออุ้ยอื
โอ้
ม ใหญ่ อุ้ยตัวเหี้ย โอ้โห
กำลังจะไปชวนโดดขามึงสวนมาเลย เหี้ยว่าเป็นคิวนะ
เออ
เลยว่าเราเข้าไปดู
โอเคตัดหลอดแตกแล้ว เป็นหลอด กูเห็นอยู่เพราะว่ามันจะมีวันหนึ่งอ่ะห้าสิบบาท
ปั่นเผื่อพวกมึงอ่ะ
เขากด
เหี้ยกูเสียตังค์ก็แล้ว
เออมันก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง
แต่ทุกคนต้องเปิดกล้อง
สาวๆถือกล้องอยู่นี่แหละทำงาน
อ๋อเปิดกล้องเนาะ ร่วมงานเปิดกล้องด้วยเนาะ
คือวันนี้จอดจักรยานไว้ผิดที่ โดนปรับไป สี่สิบบาท แล้วก็มีคนแบบเออมาสอยจักรยานไปก่อน แล้วมันก็ไม่พอเราก็ต้องเดินมาเอาที่สิทธาคารนะคะ ฮัลโหล เจอเจอแล้วเจอแล้ว ปั่นกันนานใช่ไหม เออโอเคโอเค พลอยซื้อยังไงอ่ะ ที่ซื้อแบบพลอยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
อืม อ่ะ โอ้โห
มึงกู
นี่ไง อ้าว มึงถ่ายเหรอ เมื่อก่อนสมัยเรียนไม่ได้มีแบบระบบยืมจักรยานแบบนี้ จะเป็นระบบแมนนวลที่เราจะต้องไปหา เอ่อ จุดเช่าจักรยาน จำไม่ได้แล้วว่าเรียกว่าอะไร แล้วเราอ่ะก็ต้องไปลงชื่อยื่นบัตรนักศึกษา แล้วก็ยืมจักรยานไป แล้วก็แบบเออปั่นไปเรียนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามาตอนนี้นะคะ เขามีจักรยานแบบว่าสแกนจ่ายเงินแล้วก็ปั่นได้เลยนะ สามสิบนาทีสิบบาท แต่ว่า เราดันเอาไปจอดในที่ที่เขาไม่ให้จอดนะคะ ก็เลยเสียค่าปรับไปอีกสี่สิบบาท แล้วเราก็ไปเอาจักรยานมาใหม่ ทีนี้ ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก จะซื้อ สามสิบ นาที สิบ บาทก็ได้ แต่ว่ามันมีบัตรแบบ one day pass ใช่ไหม ห้าสิบ บาท เราก็เลยเลือกซื้อ ห้าสิบ บาทกัน สรุปวันนี้เราปั่นจักรยานที่มหิดล เสียไปทั้งหมด หนึ่งร้อย บาทค่ะ เช้ามหิดล อะไรวะจำไม่ได้
เราไม่ได้เอาขาตั้งลงเราไม่ได้ลอง
ข้างหลังมีอะไรอะครับ น้องกระต่าย เฮ้ย น่าอ่านหนังสืออะ ดูดิ Hi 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 ไปค่ะ ไปค่ะ ได้มาปั่นจักรยานแบบนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้กลับมาเป็นเด็กปีหนึ่งอีกครั้งที่ศาลายานะคะ บรรยากาศก็คือร่มรื่นมากๆ ปั่นไปตรงไหนก็เจอแต่ต้นไม้สีเขียวเต็มไปหมดเลย มาเรียนที่มหิดลศาลายานะคะ เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้อยู่ในแบบเมืองเมืองหนึ่ง มันร่มรื่นอ่ะ มันเหมาะกับการที่จะแบบว่ามาใช้ชีวิต มีต้นไม้ออกมาปั่นจักรยานได้ ไปไหนมาไหนปั่นจักรยาน มันฟินนะเอาจริงๆ ไปหน้ามอกันดีกว่าทุกคน เอาจักรยานไปจอด น้องๆดูครับ จอดจอดไม่เผื่อที่เลยครับ ดูครับ
ไม่รู้อ่ะ
เห็นบันได ก็เหนื่อยแล้ว ไม่เหมือนสมัยเรียนเลย ข้ามไปกับสิบรอบยังไหว เวอร์
ก็เดินกลับไง
เมนูกะเพราเนื้อนะครับ
เส้นใหญ่
ต้มยำเส้นใหญ่ อืม จริง เมื่อไหร่ เราพูดทำไม ร้านน้ำปั่นหน้ามอค่ะ
story รัวๆอุ้ยตรงนี้สวย
กินข้าวอิ่มแล้ว
Go go เป็นย่อย
เออ เดินย่อย คิดในแง่ดี TikTok พวกอะไรอย่างเงี้ยมันได้เงินนะ แบบ
ก็เออน่าจะดีนะถ้าเป็นแนวแบบให้ความรู้
เพราะว่ามันเป็น feel แบบว่าห้ามโฆษณาแล้วแบบห้ามโฆษณาหลังค้าขายอะไรประมาณเนี้ย
bye bye เพื่อนๆ bye bye ทุกคน เจอกันใหม่
See you soon
Next year ไหม
Next year เลยเหรอ
<laughs>